เห็นคุณตาในคลิปข้ามสะพานลอย เขาบอกว่าสะพานลอย ผมไม่เห็นเลยสะพานลอย เห็นแต่สะพานโค้งแล้วก็ลงฝั่งซ้ายฝั่งขวา สะพานลอยมันต้อง คนขึ้นแล้วก็ลอยไปลงโน้นแล้วก็ลอยไปลงนี้ ถึงจะเรียกว่าสะพานลอย ถ้าจะให้ดีเห็นคุณตาข้ามสะพานเทละขั้นเทละขั้น ต้องทำบันไดเลื่อนเลย
No.
รู้จักบันไดเลื่อนไหม
Okay.
เลื่อนขึ้นลงไปนี้แล้วก็เลื่อนลงลงไปนี้ โอ้ยกทมทำให้ดีหน่อยครับ พัฒนาให้มันพัฒนาในบันไดเลื่อนข้ามทางเลย บันทางข้ามสะพานลอย ไม่เห็นมันลอยสักทีหลายปีแล้ว ถ้าจะให้ดีนะ ทำบันไดเลื่อนเลย ถ้าพูดจริงๆสะพานลอยมันต้องคนขึ้นแล้วก็ลอยไปลงฝั่งซ้ายลอยไปลงขวาเขาเรียกว่าสะพานลอยอันนี้เขาเรียกว่าสะพานโค้งลง
No.